สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันมาบอกกันครับ ถ้าฝันแบบนี้แสดงว่าคุณกำลังจะได้เป็นเศรษฐี สิบ ความฝันที่บอกว่าคุณกำลังจะมีโชคได้เป็นเศรษฐีในเร็ววัน เคยไหมว่าความฝันของเรานั้นเหมือนกับกำลังจะบอกอะไรเราสักอย่าง ความฝันหลายคนเอามาตีเป็นตัวเลข แล้วซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ได้รางวัลใหญ่กันมามากแล้ว นั่นแปลว่าความฝันบอกโชคลาภเงินทอง บอกถึงความร่ำรวยให้กับคุณนั่นเอง ในวันนี้เราจะมาพูดถึง สิบ ความฝันที่บอกว่าคุณกำลังจะมีโชค จะได้เป็นเศรษฐีเร็ววัน แล้วมีฝันอะไรบ้างที่บอกโชคได้ หนึ่ง ฝันเห็นปลากับฝันเห็นปลาจำนวนมาก เชื่อว่าจะมีโชคลาภมีเรื่องดีๆเข้ามา ซึ่งโชคนั้นจะน้อยหรือมากขึ้นอยู่กับจำนวนปลาที่เราเห็นในฝัน รวมถึงขนาดของปลาด้วย หากจับปลาในฝันได้ตัวใหญ่และเยอะ ยิ่งหมายความว่าโชคใหญ่ๆกำลังมาแน่นอน สอง ฝันเห็นสัตว์ทะเล กุ้ง หอย ปู ปลา สัตว์ทะเลอื่นๆ เป็นฝันใหญ่มีโชคเยอะ พอๆกับฝันเห็นปลาเลย มีแววจะได้เป็นเศรษฐี มีเงินทองไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสาย ส่วนตัวเลขที่จะให้โชคเกี่ยวกับฝันนี้ นั้นลองดูจากสิ่งใกล้ตัว อย่างทะเบียนรถ ทะเบียนบ้าน อายุของคนสำคัญเป็นต้น สาม ฝันเห็นทองคำ เพชร แหวน กำไล เข็มขัด ของมีค่าต่างๆ ทำนายว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง โชคลาภ เงินก้อนใหญ่อาจจะเป็นของคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง การงานประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้า รุ่งเรือง ส่วนตัวเลขนำโชคนั้นจะเป็นตัวเลขของผู้สูงอายุในบ้าน คนใกล้ตัว รวมถึงเลขทะเบียนบ้านและรถด้วย สี่ ฝันเห็นกบ คางคกจำนวนมาก ทำนายว่าเป็นฝันที่จะให้โชคลาภมาติดตัว นอกจากกบคางคกเป็นตัวตัวแล้ว ยังรวมถึงเสียงร้องของมันด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้ประสบความสำเร็จ มีเงินทองเข้ามาเยอะมาก มีชื่อเสียงและจำนวนของกบหรือคางคกที่มีอยู่ในฝันนั้น ยิ่งมากก็ยิ่งหมายถึงโชคดีจะเยอะตาม ห้า ฝันถึงคนที่ล่วงลับไปแล้ว ฝันว่าไปทำงาน บางตำราบอกว่าเป็นฝันไม่ดี แต่ว่าก็ไม่ใช่ เป็นฝันที่ไม่ค่อยมีคนได้ฝันเท่าไหร่นัก แต่มันก็ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ เพราะเป็นฝันที่บ่งบอกว่าจะมีโชคดีมากอย่างหนึ่ง ซึ่งโชคนั้นจะติดตัวมา มีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนโต เป็นเศรษฐีแบบไม่ทันตั้งตัวเลย หก ฝันเห็นสัตว์ปีก สัตว์บินเข้ามาหา ได้ขี่นก เป็นฝันที่ทำนายว่าจะมีคนในบ้าน คนใกล้ตัว เพื่อน ญาติจะเอาเรื่องดีๆมาให้ นำเอาความร่มเย็นมาให้ คุณเองก็มีโชคอยู่กับตัวอีกด้วย เจ็ด ฝันว่าบนตัวมีแผล ได้แผล เป็นฝันที่บ่งบอกว่าจะมีโชคลาภเข้ามาเยอะมาก แต่ว่าจะต้องระวังเพื่อนร่วมงาน หัวหน้าจะเอาปัญหามาให้ ต้องคอยตามแก้กันไม่รู้จบเลย แต่ว่าในด้านของโชคลาภนั้นก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆ ส่วนเลขนำโชคนั้นให้ดูที่เลขอายุ เลขทะเบียนบ้าน เลขโทรศัพท์เป็นต้น แปด ฝันเห็นงู พญานาค งูใหญ่ มีหลายคนบอกว่าฝันแบบนี้จะได้เจอเนื้อคู่ แต่ในด้านของโชคลาภนั้นคือจะได้เงินก้อนใหญ่ มีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง จะได้โชคลาภใหญ่มากๆ มีหน้ามีตา มีคนนับถือ มีญาติมิตร เพื่อนเยอะ เก้า ฝันเห็นสิ่งที่อยู่ใต้ร่มผ้า ของลับ ทำนายว่าเป็นความฝันที่จะให้โชคก้อนโต แต่ว่าเป็นฝันที่ไม่ควรจะบอกกับใครเด็ดขาดเลย เพราะถ้าเล่านั้นโชคลาภโชคดีจะหายไปทันที สิบ ฝันเห็นไก่ เล้าไก่ ลูกเจี๊ยบ จะเป็นการฝันเห็นโดยเอามาปรุงอาหาร หรือฝันเห็นตัวมันในรูปแบบอื่นๆ ฝันแบบนี้ทำนายว่าในวันพรุ่งนี้จะมีเรื่องดีๆเข้ามา ทำให้มีเงินก้อนโต มีทรัพย์สิน อีกทั้งยังมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือตลอด ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนก็จะผ่านไปได้ แล้วคุณฝันเห็นอะไรบ้าง หากมีในสิบข้อนี้ แน่นอนว่าจะเป็นฝันที่ดีนะครับ ลองหาลอตเตอรี่ไว้สักใบ ก็อาจจะมีโชคใหญ่แบบไม่คาดคิดก็ได้นะครับ ความฝันแม้ส่วนหนึ่งจะมาจากจิตสำนึก แต่มันก็บอกเรากำลังจะเจอกับเหตุการณ์อะไรดีหรือร้ายได้ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม